ครับก็ปี 68 นี้นะครับ GFC ก็ได้เปิดเต็มรูปแบบนะครับทั้งสองสาขาที่เพิ่มขึ้นมานะครับสาขาพระราม 9 ซึ่งเป็นสาขานี้นะครับแล้วก็สาขาอุบลราชธานีนะครับก็จะเป็นการเปิดให้บริการรักษา ผู้มีบุตรยากอย่างเต็มรูปแบบนะครับแล้วก็ในส่วนของสาขาพระราม 9 เองนะครับก็จะเริ่มมีพิธีการเปิดในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ จากสาขาที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับหนึ่งในนั้นก็จะเป็นสาขาอุบลราชธานีนะครับซึ่งเป็นสาขาที่ค่อนข้างจะไกลจากสาขาพระราม 9 กับพระราม 3 นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นตัวเลขที่จะเพิ่มขึ้นมาสาขาอุบลนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเลขของตัวคนไข้ที่เข้ามาในสาขาอุบลเองนะครับแล้วก็ตัวเลขที่มาจากคลินิกรอบข้างที่ส่งเคสเข้ามานะครับแล้วตัวที่ 3 ก็จะเป็นสาขาที่เป็นตัวเลขที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านที่เขาเดินทางเข้ามารับการรักษาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับส่วนอีกปัจจัยหนึ่งก็จะเป็นของสาขาพระราม 9 แล้วก็สาขาพระราม 3 นะครับซึ่งสาขาพระราม 9 เนี่ยก็จะมีคนไข้ต่างประเทศเพิ่มเข้ามานะครับซึ่งตอนนี้เราเริ่มมีการ ได้สัญญาได้การเซ็น contract ไปแล้วนะครับก็คาดว่าจะมีคนไข้ต่างชาติเดินทางเข้ามานะครับแล้วก็การขยายสาขาพระราม 9 เนี่ยจะเป็นการเพิ่มศักยภาพในการรองรับคนไข้นะครับที่เพิ่มมากขึ้นครับ ก็ปัจจุบันนี้นะครับสาขาพระราม 9 เนี่ย จากโครงสร้างตัว สาขาที่เราสร้างขึ้นมานะครับเราก็มีแผนรองรับอยู่นะครับว่าเราจะพยายามขยายศักยภาพขอบเขตในการให้บริการให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวภายในปีนี้นะครับก็จะมีอีกหนึ่งโปรเจกต์ของ GFC นะครับที่จะเพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งจะเป็นการ เติมนะครับความครบวงจรของ GFC ให้ครบวงจรเพิ่มมากขึ้นนะครับเรามีแผนที่จะขยาย ขอบเขตในการให้บริการคนไข้นะครับให้มากกว่าที่มีในปัจจุบัน ซึ่งก็คาดว่าในการขยายธุรกิจตัวนี้ออกไปเนี่ยก็จะเพิ่มศักยภาพให้ GFC สามารถ ตอบรับนะครับแนวทางการรักษาภาวะมีบุตรยากให้กับคนไข้ให้เพิ่มมากขึ้นได้ครับ ที่ผ่านมา GFC เราโตมาด้วยคนไข้ในประเทศเป็นหลักนะครับประมาณ 95% เลยนะครับทีนี้พอเรามีสาขาพระราม 9 เพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ยประกอบกับเรามีชั้นที่เป็นชั้นรับคนไข้ต่างประเทศชั้นอินเตอร์นะครับเราก็มองว่าอันนี้จะเป็นตลาดใหม่สำหรับ GFC เรานะครับการที่เราหาคนไข้หา agency เพิ่มมานะครับก็จะสามารถช่วยสัดส่วนในการเพิ่มรายได้ของ GFC เรา นะครับก็ ตลาดต่างประเทศที่เรามองไว้ตอนนี้ก็แน่นอนครับจะมีประเทศจีนอยู่นะครับหนึ่งในนั้นแล้วก็มีพวกMiddle East อินเดียนะครับแล้วก็CLMV นะครับรอบๆประเทศไทยนะครับก็มีการพูดคุยนะครับเรื่องดีลต่างๆพอเรามีสาขาพระราม 9 แล้วเนี่ยด้วยศักยภาพด้วย Facility ที่เรามีนะครับก็สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนไข้ต่างชาติได้เพิ่มมากขึ้นนะครับตอนนี้ก็มีการดีลทำสัญญากันไปบ้างแล้วนะครับก็คาดว่าจะมีคนไข้กลุ่มนี้เพิ่มเข้ามาครับ ปัจจุบัน success rate ของเราตรวจ NGS เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 73% บวกๆนะครับก็ขึ้นอยู่กับ ภาวะของคนไข้ที่เข้ามานะครับว่ามีภาวะรักษามีบุตรยากอยู่ในระดับไหนนะครับเราก็พยายามจะคีปให้ได้อยู่ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นี้ให้ตลอดนะครับเพราะว่าถ้าช่วงไหนมีคนไข้ที่เป็นเคสยากๆมาแน่นอนครับว่าการที่จะทำให้ success rate สูงขึ้นเนี่ยก็เป็นการท้าทายประมาณหนึ่งที่จริงหลายๆเคสที่จะเห็นชัดที่สุดก็จะเป็นพวกเคสเซเลบที่มาสำเร็จกับเรานะครับอย่างล่าสุดคุณพุทธจุนจุ๋ยที่พุ่งได้น้องคนที่2ไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นเคสยากอีกหนึ่งเคสของเรานะครับด้วยความที่ว่าคุณจุ๋ยมาด้วยค่า AMH ที่ต่ำมากๆนะครับ ต้องเรียนว่าหลายๆเคสที่ทางพี่ๆเห็นทางสื่อออกไปนะครับพวกเซเลบต่างๆที่มาสำเร็จกับเราก็จะส่วนใหญ่จะเป็นเคสยากเกือบทั้งนั้นนะครับก็เป็นเคสที่หลายๆเคสก็ fail จากที่อื่นมานะครับแต่ผลสุดท้ายก็มาสำเร็จกับ GFC เราซึ่งส่วนนี้ครับก็เป็น จุดที่สามารถยืนยันถึงมาตรฐานการรักษาของ GFC ได้นะครับว่าเรามีมาตรฐานนะครับเรามีความสามารถที่จะสามารถเติมเต็มความสุขให้กับทุกคนในครอบครัวได้ครับ ก็จริงๆตลาดนี้เป็นอีกหนึ่งตลาดนะครับที่คนให้ความสนใจเพิ่มขึ้นมากๆนะครับเราก็ได้รับการติดต่อมาจากกลุ่ม LGBTQ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มที่ผมมั่นใจว่าไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับประเทศเพื่อนบ้านเองประเทศอื่นๆทั่วโลกก็จับตาดูกลุ่มนี้นะครับผมมองว่ากลุ่มนี้จริงๆเป็นกลุ่มที่ จะเป็นอีก main factor หลักนะครับที่ทำให้การเติบโตในธุรกิจรักษาภาวะมีบุตรยากเนี่ยเข้ามามีบทบาทแล้วก็เข้ามาเป็นสีสันแต่ทีนี้ครับเรื่องการที่จะอนุมัติว่า เมื่อไหร่กฎหมายนี้จะออกอันนี้ก็ต้องรอทางรัฐบาลนะครับเพราะว่ามันเป็น ปัจจัยที่ค่อนข้างมีความเซนซิทีฟพอสมควรนะครับมันเกี่ยวกับการค้ามนุษย์นะครับถ้ากฎหมายออกมาไม่ดีนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเรามองกันว่าความเป็นไปได้ที่จะกฎหมายนี้จะผ่านเนี่ย stage แรกน่าจะเป็น คู่ที่เป็นผู้หญิงผู้หญิงด้วยกันผมว่าอันนี้น่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดก่อนนะครับเพราะว่าอย่างคู่ผู้หญิงผู้หญิงด้วยกันเนี่ยก็อาจจะหาแค่สเปิร์มบริจาคมาและตัวคุณสุภาพสตรีก็สามารถตั้งท้องได้นะครับข้อนี้น่าจะเป็นอะไรที่ต้องเรียนว่าง่ายที่สุด ในกลุ่มทั้งหมดนะครับส่วนถ้าเป็นกลุ่มที่เป็น ผู้ชายผู้ชายนะครับแล้วต้องการจะมีลูกอันนี้อาจจะต้องเกี่ยวกับการอุ้มบุญละนะครับต้องมีกฎหมายมารองรับว่า criteria ในการเลือกคุณสุภาพสตรีเข้ามานะครับจะเป็นยังไงแล้วสิทธิ์จะไปยังไงซึ่งอันนี้ก็ต้องรอความชัดเจนจากทางกฎหมายเพิ่มเติมออกมานะครับแต่ผมก็มองว่าการสมรสเท่าเทียมนะครับก็เป็นข้อดีเป็นผลดีกับตลาดรักษาภาวะมีบุตรยากอยู่ครับเพราะยังไงก็ต้องพึ่ง Technology ช่วยการเจริญพันธุ์ครับ ครับก็ ผมฝาก GFC ไว้นะครับว่าจริงๆแล้ว GFC เราเนี่ยพุ่งเข้าตลาดมาปีกว่าๆนะครับตั้งแต่เข้าตลาดมาเนี่ยเราก็พยายามทำ ทุก คำมั่นสัญญาที่เราให้ไว้นะครับเรา มีการแจ้งแล้วว่าเราจะมีการระดมทุนเพื่อเป็นการขยายสาขานะครับแล้วเราก็ ขยายสาขาตามนั้นจริงๆนะครับตอนนี้เนี่ย GFC มี3สาขาแล้วนะครับที่พร้อมที่จะให้บริการเรายังมีการปันผลอย่างต่อเนื่องที่ผ่านมานะครับเราน่าจะเป็นบริษัทเดียวที่เข้าตลาดมาแล้วทั้งขยายสาขาด้วยแล้วก็มีปันผลมาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับแล้วเราก็ยังจะยึดมั่นในคำสัญญาที่เราให้ไว้นะครับก็อยากจะฝากนักลงทุนนะครับว่า ก็ลงทุนอะไรก็อาจจะต้อง ลงทุนอยู่บนความเสี่ยงที่รับได้ดีกว่านะครับผมก็ไม่อยากเชิญชวนในการลงทุนอะไรมากนะครับเพียงแต่ว่าเรามีเป้าหมายชัดเจนในการ ทำคลินิกตรงนี้ขึ้นมานะครับผมมีความต้องเรียกว่าเป็น passion ส่วนตัวด้วยนะครับในการทำ GFC นะครับอยากให้ GFC เนี่ยเป็นคลินิกรักษาผู้มีบุตรยากนะครับสำหรับคนไข้ในการที่ไว้ใจในการที่มารักษานะครับในฐานะที่ผมเคยเป็นคนไข้มาก่อนเนี่ยผมพอจะทราบว่าเรามองหาอะไรกันในการรักษาผู้มีบุตรยากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามจะทำ GFC ให้ไปถึงจุดนั้นให้ได้นะครับก็ขอฝากตรงนี้ด้วยครับ